นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเช็คชื่อกันก่อนเนาะณัฐสิทธิ์ ตาพิพัฒน์ ชนทิชา
มาครับ
ศิวรา ยุพาพร พัลดา วาริตา วาริตามาไหมคะวันนี้
เฟิร์ส
มาค่ะ
กชกร
มาค่ะ
เอาวันนี้ครูอยากรู้ว่าใครขับรถมาโรงเรียนเองบ้างคะไหนยกมือให้ครูดูหน่อย
ผมครับ
มีแค่นี้เหรอคะห้องเรา
แล้วก็เฟิร์สครับ
ใครขับรถมาโรงเรียนเองนะลูกระมัดระวังกันด้วย โดยเฉพาะเธอนะวาริตาครูเป็นห่วงเธอที่สุดเลย
รู้แล้วน่ะครู
เดินเดิน ยังยังยังเดิน เฮ้ยมึงพรุ่งนี้เข้าสายกันไหมขี้เกียจโฮมรูมว่ะ
เออพูดถึงเรื่องเดิม
เฟิร์สระวัง เฟิร์ส เฟิร์สใครก็ได้ช่วยนะครับใครก็ได้ช่วยนะครับช่วยด้วย
เฮ้ยนักเรียนกชกรได้ยินครูไหมวาริตาได้ยินครูไหมลูกกชกร
เฟิร์สได้ยินไหมเนี่ย
กชกรได้ยินครูไหม
เฟิร์ส
ใครก็ได้มาช่วยหน่อย
เฟิร์ส
กชกร วาริตาได้ยินครูไหม
เฟิร์ส
กชกร
เฟิร์ส
วาริตา วาริตาคุณได้ยินครูไหม
เลือดออก
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสังคมของเราตอนนี้เป็นสังคมก้มหน้ามากแค่ไหน และยิ่งการข้ามถนนควรเป็นสิ่งที่ทุกคนควรต้องระมัดระวังมากที่สุด เพราะอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา และเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ถ้าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของคุณ คุณคงจะต้องเสียใจ และการมีประกันเป็นสิ่งที่สำคัญ
เพราะประกันคุณจะได้รับเงินก้อนเมื่อเสียชีวิต มีสองรูปแบบคือคุณได้รับเงินคืนเมื่อครบสัญญา เรียกว่าประกันตลอดชีพ และอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าประกันชั่วระยะเวลา บางแผนไม่ต้องตรวจสุขภาพ ลดหย่อนภาษีสูงสุด หนึ่งแสนบาทสำหรับคนที่อยากวางแผนสำหรับวัยเกษียณมีประกันบำนาญทุนประกันเริ่มต้น หนึ่งแสนบาท
แล้วค่าเบี้ยต่อปีเท่าไหร่อ่ะเฟิร์ส
ค่าเบี้ยต่อปี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และยิ่งอายุน้อยยิ่งดีต่อการมีประกันชีวิต เพราะจะทำให้จ่ายค่าเบี้ยได้ถูกลง และหากท่านใดที่มีข้อสงสัยหรืออยากศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามสายด่วน คปภหนึ่งหนึ่งแปดหก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ
มั่นใจทุกก้าวด้วยความคุ้มครองจากประกันภัยที่เข้าใจคุณ